มากินกันเลยจ้ามากินกันเลยจ้าหอยทอดหอยทอดหอยทอดแมลงหอยแมลงภู่ทอดนิวซีแลนด์นะจ๊ะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้าเปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์เป็นตึกแถว1คูหานั่งกินได้นะจ๊ะถ้าไม่สะดวกมากินโทรไปสั่งกินที่บ้านก็ได้ค่ารถคิดตามระยะทางจ้าโทรมาเลย 081-630-4622 หรือไลน์มาก็ได้ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang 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 จ้า มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยจับยวนก๋วยจับหมูกรอบเย็นตาโฟ เกี๊ยวน้ำหมูแดงก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะแล้วก็ขนมจีนน้ำยา ต้มมาม่าต้มยำหม้อไฟเย็นตาโฟบะเต็งหม้อไฟมากินได้เลยร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 เป็นตึกแถว1คูหานั่งกินได้เปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์จ้า นี่ดูหอยสิใหญ่กว่าหน้าฉันอีกน้ำจิ้มแซ่บๆจ้า กรอบมาก อร่อย มาเลยมากินกันเลย ว้าวขวัญใจน่ารัก มากินเร็วแม่ผัวจ๋ามากินเร็ว หอยแมงภู่ทอดหอยแมงภู่ทอดจ้า อันนี้จ้ะขวัญใจน่ารักขวัญใจน่ารัก อาปากอ้ำอ้ำอ้ำ ถั่วงอกกรอบอร่อย หอยทอดกรอบมากมากินเลย ขวัญใจน่ารักแม่ผัวจ๋าแม่เปิ้ล แม่ของแจ็คแฟนฉันอ้าปากแม่ลีน่าป้อนลูกสะใภ้ป้อนลูกสะใภ้ป้อน เอาหอยแมงภู่หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลย ขวัญใจน่ารักอ้าปาก สุกัญญาอ้าปาก แม่ผัวจ๋าแม่ผัวจ๋าลูกสะใภ้ป้อนจ้า แม่ผัวฉันน่ารักที่สุดในโลกต้องเอาใจแม่ผัว แม่ผัวฉันไง สุกัญญาไม่กินเลยลูกรักอ่ะ หอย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 ใหญ่แบบสุกัญญาเลย <laughs> ดำด้วย <laughs> หอยใหญ่หอยใหญ่ สุกัญญาสว่างจิตอ้าปากเลย เห็นหอยไหมใหญ่มากๆเลย ทั้งดำทั้งใหญ่ <laughs> ถั่วงอกถั่วงอก ถั่วงอกกรอบดี แมวเหมียวเหมียวมาเลยลูกรักมากินแล้วปาชิตามากินเลยลูกรัก ศิรดามาเลยลูกรัก หอยจ้าหอยจ้า สนใจน่ารักอ้าปากอ้ำอ้ำอ้ำอ่ะน้ำจิ้มหน่อยจ้าอ้ำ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  <laughs> คุณทิพย์ อันนี้ลุงพลโพทะเลซื้อให้แม่นะเนี่ย ลุงพลโพทะเลบางปูไงต้มหูนี่ก็ลุงพลซื้อให้นะอันนี้ลุงพลซื้อให้ ของฟรี แต่ชุดเนี่ยซื้อเอง 1,500กินข้าวยังลูกรัก
ยังค่ะ
ไปกินเถอะลูกรักอยากกินอะไรก็ทำกินเลย ก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรกินได้หมดขนมจีนน้ำยากินได้หมดแม่ให้กิน อาปากจ้าอาปากจ้า อ๋อวันนี้ทำคลิปให้ TikTok ที่สุดแห่งปีไง ฉันนำมาโพสต์ลงในเพจนี้หรือยังวะที่สุดแห่งปีอ่ะลองดูเดี๋ยว ใน TikTok อ่ะ แล้วเราต้องแต่งหน้าให้สวยเลย แล้วก็เชิญโจโล่งมา โจโล่งนี่เขาดีนะ เขาทำเสื้อ ยืดอ่ะ แจ็คแฟนฉันน่ะ ให้แจ็คแฟนฉันตั้ง200ตัวแล้วก็ให้แจ็คอ่ะไปประมูลในอินสตาแกรมแล้วเงินที่ได้ไปทำบุญหมดเลยนะแจ็คแฟนฉันก็เป็นคนใจบุญนะ ขอของดาราวันนี้ออกแล้วนะ ไปขอของจาก เฟิร์นลูกสาวจตุรงค์จกมก แล้วเปิดตัวแฟนของเฟิร์นด้วย แจ็คแฟนฉันนั้นเป็นคนดี ใครๆก็สนับสนุน ไปขอใครเขาก็ให้ความสนับสนุนหมด เพราะแจ็คมันกตัญญูต่อแม่เปิ้ลไงเนี่ยแม่เปิ้ลเนี่ย แม่เปิ้ลขวัญใจน่ารักคือพระในบ้านไง เข้าใจหรือเปล่า ความกตัญญูของแจ็คอะทำให้แจ็คอะทำอะไรก็ขึ้น ปีนี้ปีทองเลยนะเนี่ยวันนี้เทปเขาเทปขอของดาราของฟืนน่ะลูกสาวจตุรงค์อะครับไปดูแล YouTube Channel แจ็คแฟนฉันมีคนกดไลค์เกือบล้านไลค์แล้วนะ แล้วก็เพลงตกลงเธอจะเลือกใครคนดูเกือบล้านแล้ว โพสต์วันลอยกระทงเนี่ยคนดูเกือบล้านแล้ว แจ็คมันร้องเพลงเพราะ นี่รัฐบาลมันเปลี่ยนศบคมันให้เปิดสถานบันเทิงไปวันที่16กรกฎาคมยังไม่รู้จะเปิดหรือเปล่าไง ถ้ามันเปิดวันที่1ป่านนี้แจ็คไปร้องเพลงตามสถานบันเทิงคืนหนึ่งเป็นสิบสิบที่เลย รับคืนหนึ่งเป็นล้านเลย แต่รัฐบาลแม่งไม่ให้เปิดไง มันต้องแจ็คเดินสายอะไปเป็น10แห่งคืนหนึ่งอะ ไปร้องเพลงไงมันร้องเพราะ เนี่ย ตอนที่เมื่อกี้นี้ทำคลิป TikTok ก็ไม่ได้ดูสร้อย ไลฟ์สดกับโจโล่งอ่ะไม่ได้ดูสร้อยว่าสร้อยมันไม่ตรงจนเมื่อกี้ว่างถึงมาดูถึงจะขยับให้ตรงไง อ่ะดูหอยเลยหอยเลยหอย มาแล้ว ANT แอนมากินแล้วเจี๊ยบกิติยาพรมากินแล้ว สิริธรมากินแล้วสุกัญญาสว่างจิตอ้าปากหอยใหญ่ๆเอา หอยใหญ่เท่าหอยเธอสุกัญญาสว่างจิตอ้าปาก ใครที่จะสั่งเสื้อนะวันนี้ขายได้ตั้ง200ตัวละ แจ็คเก็ตที่จูโล่งใส่โจโล่งใส่อะนักร้องแรปชื่อดัง500 บาทกางเกง300นะ ราคาจริง2ตัว10,000นะนั่นน่ะจะขายให้เราแค่แบบถูกๆ800ส่งให้ฟรี วันนี้ เนาะ FC ฉัน CF มาเต็มเลย ออฟสุรศักดิ์ขอบคุณออฟสุรศักดิ์นะออฟสุรศักดิ์ CF เสื้อแม่ไปตัวหนึ่ง500 บาทโอนเงินมาส่งไปแล้วนะคือรีบส่งไปแล้วพรุ่งนี้ได้รับเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะโอ้โหสั่งมาตั้งเกือบ200คนนะ รีบ CF เข้ามาเลย CF เข้ามาเลย เสื้อแจ็คเก็ตอ่ะตอนนี้มันหนาวนะต่างจังหวัดมันหนาวใส่กันหนาวได้ แล้วผ้ายีนสีดำเนี่ยมันทน มันไม่มีล้าสมัยมันใส่ไปจนตายก็ไม่ล้าสมัย แล้วผ้ายีนมันทนใส่ไปจนตลอดชีวิตเลย ไปฉลองปีใหม่ฉลองวันคริสต์มาสฉลองวันพ่อ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะฉันก็ใส่นะรู้ป่ะ ฉันเอาไซส์ XL อ่ะซักอยู่10 ตัวเดี๋ยวฉันจะมาใส่ให้พวกแกดู ตอนออกไปข้างนอกอ่ะ เพราะตอนนี้ต่างจังหวัดมันหนาวแล้วไง นี่หอยอร่อยมาก ฉันใช้หอยแพงมากนะหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนี่ยแพงมากเลย เนี่ยอ้าปากอ้าปากหอยใหญ่มากเลยเห็นไหมป่ะ มันกรอบด้วย มันกรอบอร่อยมาก ใครอยากกินก็มากินได้เลยนะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 ไปตึกแถว1คูหานั่งกินได้ เปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์ เนี่ยดูหอยแต่หอยค่ะ ละมุนอ้าปากจะละมุนปั๊มปั๊มมาเลยปั๊มปั๊ม อ้าปากเลยแดกทิพแดกทิพจะปั๊มปั๊มแดกทิพจ้าลูกรัก แคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิด ปอมปอมอยากแดกมันก็เดินมาแดก บ้านมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ มันอยู่มักกะสันไม่ใช่เหรอ เย็นตาโฟ50 บาทก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น50 บาทหมูตุ๋น50 บาทมึงไม่มีปัญญาแดกเหรอ อาปากกินทิพย์ไปก่อนกินทิพย์ไปก่อนปั๊มปั๊มอ้าปากแอม <laughs> เจษฎาปอนกินแล้วหอยแมลงภู่ทอดนิวซีแลนด์ มาลักษณะมากินเลยมาลักษณะ <laughs> กาฟิลคุกกี้มา อ่ะ ป้อนป้อนป้อนอ้ามอ้ามอ้าม อ้ามอ้าม กินจะหมดจานแล้วเนี่ย สายลุงสายลุงมากินเลยลูกรัก ความสุขอยู่ที่ใจมากินแล้ว อ้าปากอ้าปากอ้ามอ้ามอ้ามกินน้ำจิ้มหน่อย อ้าปากอ้าปาก อร่อยมาก โยสิกามากินเลยโยสิกา มากินกับแม่เลยลูกรักโยสิกากินหอยทอด ความสุขอยู่ที่ใจ <laughs> ขอบคุณมากโยติกาขอบคุณมาก จันจิลาจันจิลา อ้าปากเลยจันจิลาอ้าปากจ้า วันนี้แต่งหน้าไป1,000ให้ติ๊บช่างแต่งหน้าไป200เพราะมันขับรถยนต์มา แล้วค่าจอดรถน่ะมัน2 ชั่วโมง ก็ปาเข้าไป60 บาทถ้าเกิน5 นาทีก็เป็น3 ชั่วโมง90 บาทแต่มันประทับตาได้หรือเปล่าไม่รู้นะ รับตาไป1 ชั่วโมงอ่ะ ก็เลยให้ค่ารถไว้ค่าน้ำมันรถมันจากค่าจอด มันบ่น บอกแม่ค่าจอดรถแพงมากเลย ชั่วโมงละ30 อ้าปากจ้าอ้าปากจ้า ฉันบอกช่างแต่งหน้าแบบแต่งให้สวยๆนะเพราะวันนี้แม่จะทำ TikTok ที่สุดแห่งปี กล้วยหล่น กินน้ำมะพร้าว นี่จ้ะ TikTok ชื่อ@ลีน่า.แจ้ง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู TikTok ฉันเนี่ย ที่สุดแห่งปีฉันสวย เดี๋ยวให้ดูจ้ะ
ที่สุดในปีนี้แม่ลีน่าจังจะโชว์อะไร แอปดีบอกต่อ
แอปที่บอกต่อก็คือ TikTok ไงรู้หรือเปล่า TikTok นี่จะทำให้เราสวยโดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเหมือนที่ฉันทำอยู่นี่ไงฉันไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยเพราะฉันใช้แอป TikTok มันก็เลยทำให้ฉันสวยอย่างกับนางงามเพราะฉะนั้นเธอต้องใช้แอปนะและถ้าหากว่าเธออยากได้มียอดวิวยอดติดตามเยอะแยะยอดคนกดไลค์เยอะแยะรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นร้อยล้านเธอก็ต้องใช้เอฟเฟกต์ ใช้แอปใช้เอฟเฟกต์ของ TikTok เข้าใจไหมเขาจะมี MV ก็มีไลฟ์สดนะคือเขาไลฟ์สดด้วยนะแล้วเธอจะรวยเพราะว่าเขาให้ของขวัญได้แล้วเวลาที่เธอไปดูคลิปของคนอื่นนะเธออย่าลืมกดหัวใจให้เขาด้วยนะแล้วก็ต้องกดติดตามด้วยแล้วก็แชร์ไปเพราะว่า TikTok อะเขาชอบการมีปฏิสัมพันธ์ฉันเห็นคนที่แบบแอปดีบอกต่อแล้วก็คนที่บอกที่สุดแห่งปี อะไรก็ไม่รู้มาเอาลิปสติกทานี่ไม่ต้องเลยไม่ต้องใช้ลิปสติกไปใช้แอปจ้าของ TikTok
ที่สุดในปีนี้แม่ลีน่าจังจะโชว์อะไร แอปดีบอกต่อ
แอปที่บอกต่อก็คือ TikTok ไงรู้หรือเปล่า TikTok นี่จะทำให้เราสวยโดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเหมือนที่ฉันทำอยู่นี่ไงฉันไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยเพราะฉันใช้แอป TikTok มันก็เลยทำให้ฉันสวยอย่างกับนางงามเพราะฉะนั้นเธอต้องใช้แอปนะและถ้าหากว่าเธออยากได้มียอดวิวยอดติดตามเยอะแยะยอดคนกดไลค์เยอะแยะรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นร้อยล้านเธอก็ต้องใช้เอฟเฟกต์ ใช้แอปใช้เอฟเฟกต์ของ TikTok เข้าใจไหมเขาจะมี MV ก็มีไลฟ์สดนะคือเขาไลฟ์สดด้วย นะแล้วเธอจะรวยเพราะว่าเขาให้ของขวัญได้ แล้วเวลาที่เธอไปดูคลิปของคนอื่นนะเธออย่าลืมกดหัวใจให้เขาด้วยนะ แล้วก็ต้องกดติดตามด้วย แล้วก็แชร์ไป เพราะว่า TikTok อะเขาชอบการมีปฏิสัมพันธ์ฉันเห็นคนที่แบบแอปดีบอกต่อ แล้วก็คนที่แบบที่สุดแห่งปี อะไรก็ไม่รู้มาเอาลิปสติกทานี่ไม่ต้องเลยไม่ต้องใช้ลิปสติกไปใช้แอปเนี่ยของติ๊ก
ที่สุดในปีนี้แม่ลีน่าจังจะโชว์อะไร แอปดีบอกต่อ
แอปดีบอกต่อก็คือ TikTok ไง รู้หรือเปล่า TikTok นี่จะทำให้เราสวยโดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเหมือนที่ฉันทำอยู่นี่ไง ฉันไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยเพราะฉันใช้แอป TikTok มันก็เลยทำให้ฉันสวยอย่างกับนางงามเพราะฉะนั้นเธอต้องใช้แอปนะ และถ้าหากว่าเธออยากได้มียอดวิวยอดติดตามเยอะแยะยอดคนกดไลค์เยอะแยะรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นร้อยล้านเธอก็ต้องใช้เอฟเฟกต์ ใช้แอปใช้เอฟเฟกต์ของ TikTok เข้าใจไหมเขาจะมี MV ก็มีไลฟ์สดนะคือเรื่องไลฟ์สดด้วยนะ แล้วเธอจะรวยเพราะว่าเขาให้ของขวัญได้ แล้วเวลาที่เธอไปดูคลิปของคนอื่นนะ เธออย่าลืมกดหัวใจให้เขาด้วยนะ แล้วก็ต้องกดติดตามด้วย แล้วก็แชร์ไป เพราะว่า TikTok อะเขาชอบการมีปฏิสัมพันธ์ฉันเห็นคนที่แบบแอปดีบอกต่อ แล้วก็คนที่แบบที่สุดแห่งปี อะไรก็ไม่รู้มาเอาลิปสติกทา นี่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องใช้ลิปสติกไปใช้แอปเนี่ยของติ๊ก
ที่สุดในปีนี้